7 8อันนี้ข้างหน้าข้างหลัง1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8คันหัวเราะแหละ อย่าไปหัวเราะพี่เขาสิ คราวนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8ซ้ายขวาหน้าหลังไป1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8คราวนี้ทำสะโพกเป็นตัว infinity ไปด้านซ้ายก่อนเอาไป1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะคราวนี้นะ แยกขาออกนิดนึง ยืดขาต้นช่วงนี้การ ลองยืดสิใครแตะพื้นได้แตะ
โอ้ย กลัวเป้าขาด
อ๋อเป้าขาดไม่ต้องค่ะเท่าที่ทำได้เดี๋ยวขาดเอาแค่เอา
อันนี้ไม่ขาดหรอมั้ง อ๋อเนี่ยที่ขาดตอนนั้น
ถ้าอย่างนี้ย่อเอาก็ได้ย่อแล้วก็ผลัดได้ ผลัดกันก็ได้เพราะเดี๋ยวพี่จะให้กดนั่นแหละ ระวังเป้าขาด พี่เป็นห่วงมากเรื่องเป้าขาดเนี่ย
ลงอีกลงอีกเบียร์
อ่ะ ลองดูยืดได้อีกไหม ใครยืดได้อีกยืดเลย หายใจพร้อมกันทุกคนสูดหายใจพร้อมกันและยืดออกไปพร้อมกัน1 2 3ฮึบยืด ไม่เป็นไร ค้างไว้ก่อนนะนับด้วยกันนับถึง8แล้วให้ยืนได้1 2 3 4 5 6อ่ะยืนได้ จริงๆก็เรียนโยคะกันแล้วใช่ไหมเมื่อเช้า งั้นก็ไม่ต้องแล้วล่ะอ่ะคราวนี้สะบัดสะบัดร่างกายสะบัดทุกส่วนของร่างกายเลยสะบัดสะบัดแรงๆให้ตื่นใครอยากร้องก็อย่างนี้ว้ายอย่างนี้เลย ไปแล้ว ได้เพราะว่าเขาตาม character ถ้าเขาจะทำอย่างนี้ก็ได้สะบัดค่ะสะบัดทุกส่วนของร่างกายสะบัดตัวความง่วงของเราให้ออกไปวู้ใครอยากร้องอะไรร้อง เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มวันใหม่วันนี้เราจะต้องเรียนรู้กันเยอะแยะเลย จ้าอยู่กันกี่คนนะ2